แปลว่าอยู่หน้าบ้านนี่แหละแปลว่ามึงอะเดินไปโดนมันพอดีไอ้สัตว์ มันสปาวหน้าบ้านไอ้เหี้ย
อ้าวไปเลยอ้าวกลับบ้านเลย
ไอ้เหี้ยหนีเลย
ว้ามา เอ้ยไอ้เหี้ยไฟกระพริบไอ้สัตว์
สัตว์ปิดเลยอ่ะ
<laughs> ไฟกระพริบอะ
มึงห้าวหาญอย่างว่าอีเหี้ย มึงเอาตั้งนี่เอาตั้งมุมกูนี่
ไปตั้งนู้นดีกว่าในโรงรถเนี่ย
ไอสัตว์ก็ผีมาอยู่ตรงนี้
นะ
ไปตั้งเหี้ยในรถ อันหน้าไปกดจีทิ้ง เนี่ยมึงอยากรู้ผีอยู่ไหนนี่นี่นี่มากดนี่เนี่ยกดใช้เหี้ยนี่
ไปเอา อ่ะ
กดก้มเก็บ
อ่ะ
เออแล้วกดที่ขวาดู แถวไหน เห็นไหมห้องครัวถูกป่ะ
เออว่ะ
นั่นไง
เออว่ะมึง ไอ้นี่คือกระจกใครวะ
มึงเห็นยัง ไม่รู้เหี้ยมันไปเจอมั้ง
เฮ้ยเชี่ยกระจกแตก
ไอ้สัตว์ ใช้เยอะเสียค่านะเว้ยเสียค่าสตินะเว้ยใช้เยอะไอ้สัตว์
เหรอดูสติเท่าไหร่วะ
เออ
มึงหลอนนะ
ไอ้หลอน
มึงไม่มีสติอะ
อ๋อเฮียเลือดไอ้ด้านอ๋อไอ้เน็กแค่เหลือศูนย์แล้วไอ้เฮียกูเหลือศูนย์ไอ้ ไอ้เฮีย
ใช้จนแตกไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์เอ้ยเอาไงดีวะแดกยา
แดกยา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 
ไหนวะยาอยู่ไหน มอร์ฟีนเนี่ย
อันซ้ายอันซ้ายอันซ้าย เอออันซ้ายอันซ้าย เหี้ยดื้อไอ้สัตว์เชื่อ
เหี้ย
<laughs> ไม่ฟังไอ้สัตว์ไอ้แดกหมดด้วย
เฮีย
Capture วิธี Camera Repeat Ghost In change somewhere Get average เนี่ย below อันนี้คืออะไรวะ ไมโครโฟน
เนี่ยของมันเยอะจัดเลยเนี่ย กูลองอันนี้ไปใช้ ไอ้นี้ตรวจจับผีเลยเนี่ย Panasonic <laughs> ฮัลโหล นี่ไปไอ้เหี้ยเครื่องนี้บอกเลยว่าตามอยู่ไหนอยู่ไหนอะ เสียง เดี๋ยวกูไปเอาเกลือไหม
ไม่ใช่เนี่ยเซนเซอร์จับได้เนี่ยอ๋อ dot projector ไอ้เหี้ย dot projector dot projector dot projector one and temperature freezing temperature
ตั้งกล้องแล้วเห็นนะ
เออ เออ dot e เดียวโผล่เมื่อกี้
วิ่งโผล่ในกล้อง
dot โผล่อยู่ dot โผล่ไอ้แคนแล้วก็ freezer ไอ้เหี้ย
เกมหมดไม่ใช่ของกู โปรเจคเตอร์ กับเปเตอร์เหรอ เกนเหรอ
ใช่มี ghost orb อันหนึ่ง เออ ghost orb โผล่
ก็เหลือยูริ อ่ะ
ghost orb ghost orb
สามอัน
ใช่อยู่เลย ต่อไปเป็น
ไอ้เหี้ยมัน
quest เป็น quest ส่วนตัวที่อยู่ติดอยู่บนบอร์ดอะต้องทำ เพื่อเอาตังค์ อันนี้คืออะไรขับไล่ผีด้วยธูปขณะที่มันไล่บางคน อันนี้คืออะไร คุณภาพจิตต้องต่ำกว่า 25% อยู่คนเดียว
ก็กูตามไปแล้วอะตามไปแล้วไงได้ไปแล้วมั้ง ก็ศูนย์อ่ะ
อันที่สาม อะไรอะ แอปบันทึกวิดีโอ3รายการที่ไม่ซ้ำกันด้วยกล้องวิดีโอ บันทึกยังไงวะ
ก็วางไว้ไงก็เราวางไว้แล้วสามอัน วิดีโอไงวะ
นี่ เนี่ย record ไม่กด record ไอ้เหี้ยต้อง record ด้วยไอ้เหี้ย
กดดิมึงกดเลย
กดแล้ว
อ้าวมันมีสามอันแล้วไม่เหรอกูวางแล้วสามอันไม่เหรอ มันขึ้นสองวะ
เครื่องนึงไหนอะ
อยู่ใต้ดิน
เครื่อง วางก็เนี่ยใต้ดินนี้อันแรกเนี่ย อันแรกใต้ดินอันที่สองห้องครัว
อ่ะแล้วอีกที่เหลือวางตรงไหน
มือวางไว้ตรงหน้าทีวีไงไม่ได้เปิดเปล่า
เปิดแล้ว
ไม่ได้เปิดไอ้เหี้ยเปิดก็อยู่ในนี้ไอ้เหี้ยไม่มีนี่ไอ้เถียงไอ้สัตว์แม่งไม่เห็นนี่ฮะ
เอ้าแล้วกล้องหาย
ไม่
กล้องหายไอ้ตาม
ไหนอะไรอะ
กล้องมันหายไปวะ เฮียประตูปิดเองไอ้ห่า
เออกล้องหาย
เอารอยเหรอ
ถ่ายอะไรวะ
คือรอยไหม้เว้ยดูเนี่ย
ไม่รู้อะ นี่คือรอยเหรอ
เออ กูมีตุ้มตุ้มจิ๋วอยู่ ขับไล่
มันบอกให้ใช้ธูปถ้าผีก็ให้ใช้ธูปแกว่งธูปไล่ เอาแล้วมึง ไม่มีไฟกระพริบวะ
อ๋อนี่คือคนวางกล้องส้นตีนเนี่ย อ่ะจบอ่ะได้แล้ว record จบ3 อัน
แม่งยกของเลยเฮียโปรตะไกไอ้สัส
เออ
อ๋อ ถ้าเก็บเสียงผีก็ได้เงินเพิ่มเว้ยแคน
ตอบ เหรอ
ไอ้เฮียนี่มันเก็บเสียงผีได้เออ มันใช้เครื่องอัดเสียงเมื่อกี้ ดูใช้เครื่องอัดเสียงไง ตรงตัวเจเห็นไหมมันมีเครื่องอยู่
เออ อ๋อ media sound เนี่ยนะ ก็เหมือนก็ยูริป่ะวะก็ติ๊ก3 อันแล้วก็เหลือยูริป่ะ
ก็นั่นดิกูก็เลยงงมันทำเหี้ยอะไรกัน เนี่ยเห็นไหมไม่มีบอกแล้วเนี่ย It was before we found it
ไปไหนหมดแล้ววะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เฮ้ยไอ้เหี้ย
นี่ไง
ออกล่ากูล่ากู
นี่เหรอ หาที่หลบแล้ว
หมดแล้ว มันเดินแล้ว
อยู่ที่กูไอ้เหี้ย
อ้าว อ้าว เปิดนะมันเปิดมาหน้าตูกูอะไอ้เหี้ย
ตายเหรอ
มันเปิดมาได้ไง ไอ้สัตว์
<laughs>
มันเปิดมาได้ไงหาพ่อมึงเหรอ ไอ้เหี้ย
มันโกงเหรอไอ้สัตว์มันตัวอะไรวะ
มันตัวผู้หญิงอ่ะ เปิดได้อะเปิดประตูนี้ได้อะ
เออ เปิดได้ดิเหี้ย
มันเปิดได้ไงกูแอบแล้วอ่ะ มันเดินไปหาเพื่อนแล้ว มันคลานไปหาเพื่อนแล้ว มันไปหาเพื่อนแล้ว ไอ้ตามเพื่อนตายไอ้เหี้ยมันออกล่าเร็ว
ตายปะ
มึงปิดรถไปเลยมึงปิดรถไปเลย ไอ้เหี้ย What
ไอ้สัตว์
the hell
ไอ้เหี้ย
ไปแล้ว เพื่อนกูไปแล้วไอ้สัตว์มันไม่อยู่แล้ว ไอ้เหี้ย
ไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยอ๋อนี่ไงถ้ามันได้ตามที่ตกลงอ่ะมันจะมีติ๊กถูกเว้ย
เออ
ติ๊กถูกข้อที่เราทำผ่าน นี่ไงเออยูเรียจังด้วย
ได้ตังค์เป็นร้อยแล้วเนี่ย หยิบไปฉายไอ้สัตว์ <laughs> ไวไวสัตว์ กูไปดูฟีดให้เอ้ยมึงเอาเครื่องฟีดมาปะ
ไม่ได้เอามาสักอย่าง
เดี๋ยวกู นี่ไงเครื่องฟีดเดี๋ยวกูไปดูให้ไปยืนให้ เดี๋ยวกูไปเดินหาก่อนเดินหาของเพราะว่าความจะล่าอีกนาน เดินตามห้องก่อน ไปลุยเราชำนาญรายการแล้วไอ้ตาม เลเวลเราอัพแล้วไอ้เหี้ย ของหาของ เปิดประตูให้ด้วยนะจะเดินผ่านประตูอะไรก็เดิน ไปหาใต้ดินก่อนกู ลงรถ พอไม่ทำอะไรวะ
ไม่มี
ปิดไฟแล้วก็หันหลังใส่ตู้นะ
อืมไม่ให้มือมันโผล่อะ ไหนแคนอยู่ไหน
อยู่นี่ ปิดประตูไว้ด้านเดียวเฮียเห็น ไม่เจอของอะไรวะ
ไอ้เหี้ยเล่นเวนจ้าไอ้สัตว์
ฮะ
เล่นอุยจ้าไอ้เหี้ยเนี่ย
คืออะไรวะ
มันเล่นกระดานผีถ้วยแก้ว
มันไปเจอมาเลย
เออมันถามเออไปเจอมาไม่ถามอยู่
ปิดไฟเหรอ
หมายถึงปิดไฟฉายตัวเองอ่ะ เหี้ยไฟดับ
ลงรถอะ
อุ้ย EMF โผล่
ไม่มีฟีดว่ะ
ฟีดไม่มีอ่ะ
อืม
งั้นตัดออก
เดี๋ยวเดินอีกรอบไปนะ
EMF ก็ไม่เห็นวะ
ไม่มีรอยกระดูกไม่มีอะไรให้กูเก็บเลยรอบเนี้ย
เออไม่มีอะไรให้ถ่ายเลย หรือว่ามันมีแล้วไว้เหี้ยพวกเหี้ยนั้นเอาอันนั้นไป เก็บไปแล้ว
ต้องดูในสมุดเราอะ
Here, here, here. Come on. Come on.
อะไรวะ
Here.
อะไรวะ
ไหนวะ วัดเหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่ ของอื่นดิ ฟีดไม่มีว่ะไอ้เหี้ย มันโกรธขั้น2ขั้น3นะ
ไม่มีอะ ตรงกูปะฟีดเนี่ย
มันหายใจ
ห้องหน้าห้องเด็ก
มึงหายใจแบบไอ้นี่ป่ะล่ะ ควันปะ
อืมยังเห็นอยู่อ่ะ
กูวางกล้องก่อน
มาดูดิ ใช่หน้าห้องเด็กอ่ะ
เอาเฟีย ห้องเด็กนี่เหรอนี่ปะ เออควันออกละ
เท่าไหร่
ไม่มันค่อยๆลง ลงไม่หนักว่ะ ลงแล้ว ลงนิดเดียว
ไม่เยอะใช่ไหม
ไอ้ตรงหน้าห้องน้ำลงอยู่อ่ะ ในห้องเด็กไม่มีแต่ตรงโซนไอ้เนี่ยโซนหน้าห้องน้ำกับห้องเด็กอะ ลดอยู่
แต่ก็ไม่ฟีดถูกปะ
เออแต่ว่าไม่ลงขนาดนั้นอะ แค่5 องศาไม่ได้ติดลบอะ
เออ งั้นกูตัดออกละ
แค่ควันออกปากแต่ไม่ถึงขนาดนั้น
แต่ไม่มี
กูเดินเช็ค
สปิริตก็กดออฟก็ไม่มี ตัดกดออฟออก ตัด freezing ออก
มอง มองแล้วใช่ไหม
อืมก็เมื่อกี้เปิดกล้องเดินดูอยู่
ไอ้ใครใช้แสงอินฟราเรดมันเจอไหมนาย
Pattern,
เฮ้ยเชี่ยตกใจ
pattern.
โอ้โหตกใจ
มันบอกว่าอะไร
Go, go, go. Come here, come here, come here, come here.
เล่นอุยจ้า
จะเล่นยังไงอะ
เออมาเล่นอย่าง นั้นไอ้เหี้ย
Come here, come here.
นี่ไง แตก ออกล่าแล้วไปแล้วเจอกัน อ้ากูอีกแล้วอ่ะทำไมต้องเป็นกูอ่ะ ทำไมกูอีกแล้ว
อยู่ไหนอ่ะ ตรงมึงเหรอ
เออกูอีกแล้วฆ่ากูอีกแล้ว ไอ้เหี้ยมึงนี่
มันเป็นตัวอะไร
ไม่เห็นนะ
แปลว่าอยู่หน้าบ้านนั่นแหละแปลว่ามึงอะเดินไปจะโดนมันพอดีไอ้สัตว์ มันสปาวหน้าบ้านไอ้เหี้ย
อ้าวไปเลยอ้าวกลับบ้านเลย
ไอ้เหี้ยหนีเลย
ว้ามา